ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีวิธีและขั้นตอน มาแนะนำในการ ดาวน์โหลดและติดตั้งฟอนต์ไทยสารบรรณสำหรับเครื่องบางคนที่ยังไม่มีนะครับผมหรือจะดาวน์โหลดฟอนต์อื่นๆก็ได้ใช้วิธีเดียวกันหมดเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับก็ไปที่ Google ครับผม แล้วก็ไปที่ Search นะครับ ค้นหาคำว่า ฟอนต์ไทยสารบรรณ โอเคนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ เว็บแรกเลยนะครับ มันจะมีหลายเว็บมาก เว็บแรกเข้าไปที่ มันก็จะมีตัวอย่างให้ดู แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างจะมีคำว่าดาวน์โหลด กดเข้าไปเลย แล้วก็ขึ้นมากดเซฟครับ โอเค ต่อไปก็ เปิด มาที่ไฟล์ของเราที่ดาวน์โหลดมา คลิกขวาแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ โอเค เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์มาประมาณนี้ มีอยู่ 4 ไฟล์ เราก็ทำการ Copy นะครับ เพื่อจะไปวางในฟอนต์ในเครื่องของเรา หรือจะทำการลากมาก็ได้นะครับผม โดยไปที่ Control Panel แล้วก็มองหาคำว่าฟอนต์ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเจอฟอนต์เยอะแยะมากมายในเครื่องของเรา ขั้นตอนต่อไปก็คลิกพื้นที่ว่างๆ คลิกขวา แล้วก็วางลงไปเลยครับ โอเคครับ เมื่อวางลงไปแล้วก็เราก็ได้ฟอนต์ของเราเรียบร้อยนะครับผม เราก็มา test กันดูก็ได้ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ มีความรู้ เกิดความรู้เล็กๆน้อยๆยังไงก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ